สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับพี นะคะหัวข้อวันนี้ก็คือข่าวดีสำหรับคุณในช่วงนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของอะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน ใครที่ชอบตัวเลือกไหนเลือกได้เลยนะคะ ตัวเลือกที่1เป็นขนนก ตัวเลือกที่2เป็นดอกไม้ และตัวเลือกที่3เป็นผู้หญิงนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกองที่1กันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่1นะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากดูส่วนตัวทักมาได้นะคะ ที่ v.star 999 นะคะ ชัวร์กว่าชัดเจนกว่า ถามได้ทุกเรื่องทุกอย่างนะคะ บางเรื่องที่ก็ไม่กล้าเปิดใจไม่กล้าคุยกับใครนะคะ ต้องการที่ปรึกษาคำแนะนำลองมาดูได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าข่าวดีสำหรับคุณนะคะ จะเป็นเรื่องของอะไร ปัญหาในชีวิตที่คุณเผชิญอยู่อะแอนมองว่าคุณถ้าคุณตัดสินใจดีๆนะ คุณคิดดีๆคุณทบทวนดีๆคุณตัดสินใจได้ คุณจะเจอกับทางออก บางคนเรื่องงานเรื่องเงินเนาะ เรื่องงานเรื่องเงินหรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องของความรักคนคุยก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณแบบ กลับมาค่อยๆคิดค่อยๆทำอะแอนคิดว่าคุณจะเจอทางออกหรือใครที่มีปัญหาเรื่องแบบหมุนเงินไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวคุณจะเจอกับทางออกได้นะคะ คุณจะเรียนรู้กับการอยู่กับตัวเองได้มากขึ้นหรือบางคนเนี่ยเรื่องของคนคุยที่พูดไปก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะรู้สึกเบื่อและไม่อยากคุยกับคนคนนี้แล้วนะคะ คุณก็จะตัดสินใจที่จะ ตัดเขาออกจากชีวิตไปเลย แล้วก็หันมาอยู่กับตัวเอง หันมารักตัวเอง หันมาทำเพื่อตัวเอง บางคนเนี่ยแอนเห็นว่าหันมาดูแลสุขภาพ ใครที่อยากลดน้ำหนักนะช่วงนี้แอนมองว่าถ้าทำอ่ะจะลดจะจัดการได้เหมือนคุณจะเริ่มมี passion คุณจะจริงจังมันจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างบีบบังคับคุณทำให้คุณเรียนรู้กับการรักตัวเองได้และอยากจะอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นด้วยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นข่าวดีก็คือเรื่องการเงินอาจจะมีทางออกนะคะ ปัญหาบางอย่างคุณต้องตัดสินใจนะ จะทำอะไรอยากจะไปไหน อยากจะไปเรียนต่อ อยากจะเรียนนู่นเรียนนี่ อยากสมัครงานที่ไหน อยากจะออกจากงาน ตัดสินใจคิดให้ดีๆ ถ้าเราพร้อม เราศึกษามาดีแล้ว ก็ตัดสินใจได้นะคะ หรือบางทีมีคนคุยเนี่ยไม่อยากคุยละทำให้เราเสียใจ ก็หันมาอยู่กับตัวเองได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งแอนมองว่าคุณจะอยู่กับตัวเองได้ คุณจะพึ่งพาตัวเองได้ดีด้วยนะคะ คุณจะรู้คำตอบในช่วงตอนเช้าเชื่อไหมตอนเช้าเนี่ยเวลาเราตื่นมาเราจะรู้สึกดีบางทีแอนใช้วิธีนี้นะแอนอยากจะซื้อมานะคะแอนก็นั่งหาทั้งวันมา 2-3 วันแล้วหาไม่เจอแล้วก็คิดว่าเฮ้ยหรือจะเป็นตัวนี้หรือจะเป็นตัวนั้นหรือจะนั่นนี่เราตัดสินใจไม่ได้ถูกไหมทีนี้ก็แบบโอ๊ยไม่สนละถ้าคิดไม่ออกเนี้ยแสดงว่าเราลวนแล้วเซนส์เราใช้ไม่ได้ปล่อยไปค่ะแล้วทีเนี้ยพอผ่านไป3วันปุ๊บเราก็ไม่อยากสนใจแล้วเรายังไม่อยากได้เราก็ปล่อยค่ะปล่อยนิ่งไปเลยไม่ต้องไปหาแล้วไม่ต้องอะไรแล้วพอวันที่4ตื่นมานะคะอีกวันหนึ่งของวันที่4เราไม่ได้สนใจแล้วเนาะ หลังจากวันที่3เราก็ปล่อยแล้ว1วันพออีกวันหนึ่งอะค่ะเราตื่นมา อยู่เรามีความรู้สึกว่า เฮ้ยอยากเข้าแอปนั้นจังเลยที่เขาขายสัตว์เลี้ยงหาบ้านอะไรเงี้ยก็เข้าไปก็เจอเลยตัวหนึ่งบอกเฮ้ยตัวนี้แหละใช่ละถูกทางแล้วรู้เลยเราจะรู้ด้วยอัตโนมัติเลยว่าเนี่ยแหละสิ่งนี้แหละอันนี้แหละ นะคะบางทีอะไรที่มันไม่ชัดเจนเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ใช่ก็ได้นะคะเนี่ยพอตื่นมาปุ๊บเวลาเราตื่นนอนเสร็จเราจะดีมากลองแบบว่าตื่นมาแล้วค่อยทบทวนใหม่ก็ได้นะคะ รีแลกซ์เข้าไว้เนาะ อย่ากลัวนะคะอย่ากลัว แล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกสำรับซิว่ามีอะไร ข่าวดีแอนก็มองว่าคุณจะตัดสินใจได้ ถ้าคุณตัดสินใจคุณทำดีๆ คุณวางแผนดีๆคุณจะอยู่กับตัวเองได้ คุณจะจัดการเรื่องปัญหาการเงินได้นะคะ ความโชคดีนะคะ ความโชคดีจะเข้ามา ความโชคดีก็หมายถึงได้หลายอย่าง โอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิต โอกาสเรื่องการงาน การเงิน การเจอมิตรภาพใหม่ เพื่อนใหม่นะคะ โอกาสใหม่ๆนะคะ แต่ให้รู้ไว้เลยว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนนะคะ จะเข้ามาให้กับคุณนะคะ ทำจิตให้นิ่ง ทำสมาธิให้นิ่ง ทำให้นิ่งนะคะ เหมือนรีแลกซ์ อย่าคิด อย่ากังวล อย่าเพิ่งรีบหาคำตอบ อย่าเพิ่งรีบหาทางออก ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ แล้วสุดท้ายมันจะดี คุณได้ไพ่สามเหลี่ยม ไพ่สามเหลี่ยมเนี่ยออกมาบอกว่าคุณจะเจอกับความมั่นคง คุณจะเจอกับความปลอดภัยในชีวิต ความมั่นคงในชีวิตก็คือการงานการเงินเนาะเป็นหลัก คุณจะเจอกับการงานการเงินที่มั่นคงดูแลเลี้ยงชีพตัวเองได้ บางคนอยากจะออกไปอยู่คนเดียวเนี้ยก็จะดูได้ ถ้าถึงเวลาเดี๋ยวคุณก็จะได้อยู่ได้ทำนะคะ ถึงตอนนั้นก็อย่ากลัวละกัน อย่าคิดมากละกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแอนนึกถึงความรักก็ได้นะ แต่ไม่ค่อยเด่นนะความรักก็คือคุณจะได้เจอคนที่พร้อมจะสร้างครอบครัวไปกับคุณได้เหมือนกัน เพราะอย่างที่บอกความโชคดีมันคืออะไรก็ได้ แต่คุณต้องเข้มแข็งและมองในแง่ดีแล้วสุดท้ายโอกาสดีๆเหล่านั้นจะเข้ามาให้กับคุณนะคะ แต่หลักๆแอนคิดว่าคุณจะเจอทางออกกับการเงิน แล้วถ้าคุณตัดสินใจเลือกในสิ่งที่คุณชอบคุณจะได้ไปต่อ จะเจอโอกาสดีๆเข้ามาด้วยนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่2กันค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่2นะคะ ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากดูส่วนตัวสามารถทักมาดูได้ที่ v.star999 นะคะ ชัวร์กว่าชัดเจนกว่า เป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องทุกอย่างเลย บางเรื่องที่คุณไม่กล้าเปิดใจนะคะ ลองมาเปิดใจดูก็ได้ เป็นเรื่องที่คุณคิดว่าคงไม่มีใครเข้าใจ มันน่าอายอะไรเงี้ย ลองมานะคะ เผื่อจะได้ช่วยหาทางออกให้กับคุณนะ โอเค ข่าวดี ข่าวดี อะไรที่คุณรอมานานแล้วเนี่ย อาจจะมีโอกาสก็ได้นะ มาแบบไม่ทันตั้งตัว จะมีเซอร์ไพรส์บางอย่างเข้ามาไหม จะมีโอกาสให้อย่างที่แอมพูดไปเลยเมื่อกี้ อะไรก็ตามที่คุณรอมานานแล้ว บางคนรออะไร คุณรออะไรอยู่คะ 6เหรียญ เรื่องเดิมๆเนี่ย คุณรออะไร อาจจะรอแบบอยากจะกลับไปทำงานที่เก่า อยากจะได้เข้ามหาลัยที่นี่ เรื่องเงินหรือเปล่า รอเงิน รองาน รอมรดกนะคะ รอความรัก รอคนเก่า การเดินทางนะคะ อยากไปเรียนต่อต่างประเทศ อยากไปเที่ยวต่างประเทศ จะมีอะไรสักอย่างในหัวที่คุณรอมานาน บางคนอาจจะรอความรัก บางคนอาจจะรอการงาน บางคนอาจจะรอแบบ อยากจะเปลี่ยนสายงาน อยากจะไปเที่ยว อยากไปเรียนต่อ อยากไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศอะไรลักษณะนี้ได้หมดเลยนะ จะมีโอกาสเข้ามาให้คุณได้ไป แต่กองนี้ถามว่าเด่นในเรื่องของอะไร เรื่องของ เหมือนจะไปในทางความรักเหมือนกันนะ มีโอกาสที่คุณจะได้เจอใครสักคนแล้วก็ได้อยู่กินแบบแต่งงานกันนะคะ อยู่ด้วยกัน เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่คุณต้องแบบคุณเริ่มมาแล้วอ่ะ มันจะจบ มันบางคนอาจจะเป็นงานโปรเจกต์หรือเปล่านะคะ บางคนอาจเชื่อว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่ คุณก็เชื่อมานานแล้ว สุดท้ายก็เป็นคนนี้แหละ เดี๋ยวคุณก็ได้ลงเอยด้วยนะคะ หรือบางคนเนี่ยเริ่มอะไรมาสักอย่างแหละ นานแล้ว นะคะ เริ่มทำธุรกิจทำอะไรสักอย่างมานาน มันยังไม่เกิดความสำเร็จ มันยังไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงสักที เดี๋ยวจะมีโอกาสเข้ามาให้กับคุณนะคะ คุณไม่ต้องห่วง คุณไม่ต้องคิดมากนะคะ เรื่องของการเดินทางในกองนี้ก็เด่นนะ จากเมื่อกี้6ดาบก็พยายามจะออกมา มีโอกาสที่ได้เดินทางได้ไปเที่ยว คุณอาจจะรอจังหวะแบบฉันอยากไปเที่ยว ฉันอยากเดินทาง ฉันอยากใช้ชีวิตแบบ อีกไลฟ์สไตล์หนึ่งอะไรเงี้ย อยากจะเปลี่ยนที่อยู่อาศัย เดินทางเปลี่ยนที่อยู่อาศัย ย้ายไปต่างประเทศ ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ย นะคะ ท่องเที่ยวก็ได้ คุณจะได้นะคะ คุณจะได้มันมา มีโอกาสที่คุณจะได้นะคะ กองนี้มองว่ามันจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์คุณแบบไม่ทันตั้งตัว ทำให้คุณแบบไม่ทันตั้งตัวจริงๆอ่ะ มันจะมาแบบ แจ็คพอตเลย แล้วทำให้คุณมีความสุข มันจะเป็นอะไรที่ต้องเข้ามาทำให้คุณมีความสุข ถ้าคุณเครียดเรื่องงาน คุณก็จะเจอทางออกกับการงาน แล้วทำให้คุณมีความสุข ถ้าคุณเครียดกับความรัก คุณก็อาจจะเจอใครสักคนก็ได้ที่เข้ามาทำให้ชีวิตคุณมีสีสันและมีความสุข สงบจิตสงบใจ แฮปปี้ รู้สึกดี รู้สึกรีแลกซ์ รู้สึกผ่อนคลาย แต่แอนรู้สึกว่ากองที่2เนี่ย ดอกไม้กำลังบาน ดอกไม้ที่คุณปลูกไว้อะ มันกำลังจะบานออกดอกออกผล สิ่งที่คุณทำไว้อะ มันกำลังจะเกิดเป็นความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยกองที่2จะไปในทางว่าสิ่งที่คุณทำไว้คืออะไร สิ่งที่คุณเชื่อมาตลอดคืออะไร นั่นแหละค่ะ จะเกิดเป็นความสำเร็จให้กับคุณ นะ แล้วก็จะมีโอกาสในเรื่องของการเดินทาง การโยกย้าย การไปต่างประเทศ เกี่ยวกับการเดินทางเด่นนะคะ เพราะฉะนั้นข่าวดีเนี่ยก็คือจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็หลักๆก็คือสิ่งที่คุณเริ่มต้นเนี่ยให้ทำต่อไป แล้วเดี๋ยวมันจะเกิดเป็นความสำเร็จ เดี๋ยวมันจะไปต่อได้ เดี๋ยวมันจะเห็นเป็นผลลัพธ์นะคะ ที่ดี เป็นสิ่งที่ดีให้กับคุณอีกทีหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอนมองว่ากองที่2นะคะ ก็ถือว่าสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณเชื่อจะเป็นจริง จะเกิดขึ้น นั่นก็คือข่าวดี แต่ถามว่ามันจะเกิดเร็วๆนี้ หรือจะเกิดช่วงไหนนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ อาจจะยังมีเวลาอยู่ก็ได้ แต่คุณก็ต้องเดินหน้าต่อไป เพราะไพ่ก็ขึ้นแล้วลักษณะการเดินทาง ก็คืออยู่ในช่วงการเดินทางคุณอาจจะมาได้ 60% 70% 50% ก็ได้นะคะ แต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ให้รู้ว่าถ้าคุณเดินต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคุณถึง100เมื่อไหร่ สิ่งที่คุณรอนะคะ สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณปรารถนา มันจะเป็นจริง มันจะเกิดขึ้น บางทีเราอาจจะมีความเชื่อว่า เฮ้ย เราต้องมีใครสักคนสิได้อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเดียว ถ้านั่นคือความเชื่อของคุณ แล้วคุณเชื่อมานาน แล้วคุณยังไม่เจอ เดี๋ยวคุณก็เจอ โอกาสไม่ได้หมายความว่าจะต้องรอแบบ นานมาก บางทีก็อาจจะรอสักระยะหนึ่ง บางทีก็เร็ว บางทีก็กลางๆ บางทีก็ช้านะคะ ขึ้นกับแต่ละคนด้วยนะคะ แต่ให้รู้ไว้ว่าโอกาสที่คุณรอคอยอยู่เนี่ย โอกาสในการเข้าสถานที่นั้น เข้าสถานที่นี้นะคะ ไปสมัครงานที่นั้น ไปเรียนที่นี้อะไรเงี้ย ก็อาจจะมีเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะคะ ถ้าเป็นสิ่งที่คุณใฝ่ฝัน คุณต้องการ มันก็เป็นไปได้ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคุณนะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่3กันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่3นะคะ ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องในคลิปนี้ด้วยนะคะ ใครที่อยากดูส่วนตัวทักมาดูได้ที่ v.star999 นะคะ จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า เป็นดวงของคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่านะคะ ใครที่แบบว่ามีแบบ คำถามในใจนะคะ กลัวไม่กล้าปรึกษาใครไม่กล้าพูดคุยกับใครก็ลองมาปรึกษามาพูดคุยดูกับที่นี่ก็ได้นะ จะได้ช่วยหาทางออกให้นะคะ โอเค ใบแรก 2ไม้เท้า ให้บอกว่าข่าวดีคือคุณจะได้ทำ ในสิ่งที่คุณรอคอยหรือคุณปรารถนานะคะ คุณจะได้ทำ บางคนเนี่ยอยากทำอะไรอะให้เก็บ ให้อยากไปเที่ยวเงี้ย เราอยากไปเที่ยวต่างประเทศ เรารู้สึกว่าเราไปไม่ได้ อย่าไปคิดงั้น ให้เก็บเงินไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวถึงจุดหนึ่งอะ มันจะมีโอกาสเข้ามาให้กับคุณ หรือคุณอยากจะแบบอยากไปเรียนต่อต่างประเทศก็เก็บเงินเลยนะคะ The Chariot ออกมาให้ เหมือนแค่ว่าคุณจะได้ทำอะไรบางอย่าง บางคนมีโอกาสได้ไปพักร้อนพักผ่อนนะคะ เหมือนกับกองเนี้ย สิ่งดีข่าวดีคือสิ่งที่คุณไปขอพรมาจะแตกต่างจากกองอื่นเลยนะ คุณไปขอพรอะไรไว้คุณจะได้สิ่งนั้น บางคนขอพรในเรื่องการงานก็จะได้การงาน บางคนขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาต่างๆ เรื่องการเงินคุณก็จะได้การเงิน บางคนขอแบบความรักก็ได้ความรักนะคะ แต่ทางนี้ทางนั้นคือคุณจะได้ในสิ่งที่คุณกำลังปรารถนาหรือคิดอยู่ตอนที่คุณฟังคลิปนี้ คุณนึกถึงอะไรนั่นแหละค่ะ ก็คือสิ่งที่คุณจะได้นะคะ มันก็เป็นข่าวดีให้กับคุณ นั่นก็คือความรักนั่นเอง ไพ่ออกมา เด่นไปในทางความรัก ถ้าคุณเกิดดีลกับคนแบบทางไกล รักทางไกลอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าไปคิดอะไรมากนะคะ เดี๋ยวถึงเวลามันก็จะมีเหตุการณ์ให้คุณและเขาได้มาเจอกัน เห็นไหม เพราะไพ่เดอะชาริออตบอกว่าไม่ว่าจะไกลกันแค่ไหนเป็นคนละต่างประเทศอะไรเงี้ย มันก็คือโลกใบเดียวกัน ยังไงก็เจอกันได้นะคะ ยังไงเดี๋ยวถึงเวลาเราก็ได้มาเจอกันนะคะ แต่ถ้าคุณมี passion มีความฝัน มีเป้าหมาย อยากจะแบบไปเรียนต่อต่างประเทศ หรือแบบอยากจะทำตามความฝันตัวเอง ความฝันของคุณคืออะไร คือแบบนักเต้น นักร้อง นักเขียน นักวาด อะไรเงี้ย ที่มันดูเหมือนกับอาชีพอิสระ เหมือนเหนือความธรรมชาติ เหนือแบบ เหมือนอาจจะไม่มีใครเห็นด้วยนะคะ คิดว่ามันยากอะไรเงี้ย ก็อย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะ ขอให้คุณทำตามความฝัน passion ของคุณนะคะ คุณก็จะได้ทำในสิ่งที่คุณชอบนะ คุณก็ไปได้ไกลเหมือนกัน แล้วก็ไพ่บอกว่าความรัก ใครขอความรักเดี๋ยวคุณก็ได้ความรักไม่ต้องห่วงนะคะ โอ้ ความสำเร็จยูนิคอร์นออกมาให้เลยเนี่ย ลองจินตนาการแง่ดีเข้าไว้ รักตัวเองเข้าไว้ เชื่อไปซะ เชื่อสิว่าสิ่งที่เราขอ เดี๋ยวถึงเวลาท่านก็ให้ นะคะ มันมีคิว มันมีเวลาของมัน อยู่จะได้เลยก็ไม่ได้นะคะ อย่าหมดหวัง อย่าเพิ่งท้อแท้ละกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่บอกว่าถ้าคุณอยากจะเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ทำได้นะแอนเชื่อว่าคุณทำได้แต่คุณต้องใช้เวลาอย่าเร่งรีบนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวสุดท้ายอ่ะมันก็จะออกมาดีเอง กองเนี้ยทำตามความฝันตัวเองได้เลยเราอยากทำอาชีพอะไรเราอยากโตไปเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย ความฝันเราคืออะไร passion เราคืออะไรไปตามหาก่อนตามหาแล้วก็ทำมันซะค่อยๆทำนะคะใครรู้แล้วก็ทำได้เลย คุณได้ไพ่ต้นไม้มา confirm ไพ่ต้นไม้เนี่ยออกมาประมาณว่าถ้าคุณแบบ <coughs> หว่านเมล็ดไปอ่ะแล้วคุณปลูกมันทุกวันดูแลมันอย่างดีมีความสุขนะคะในการทำอ่ะต้นไม้นั้นอ่ะหรือดอกไม้นั้นจะโตมาแบบ <coughs> แข็งมากๆรากแข็งมากแข็งแกร่งมากโตมาพร้อมกับความมั่นคง โตมาพร้อมกับความแบบ ที่มันดีอ่ะสิ่งดีๆต่างๆอ่ะ <coughs> ความมั่นคงความเสถียรความก้าวหน้า <coughs> แต่ให้รู้ไว้ว่าต้นไม้ก็คือมันต้องค่อยๆเติบโต นะคะมันจะเร่งไม่ได้ <coughs> ถ้าสำหรับ ความฝันอนาคต นะคะไม่ได้ต่างจากไพ่นี้เลยเห็นไหม อย่าหมดหวังอย่าหมดศรัทธาอยากมีความรักก็เชื่อสิว่าเดี๋ยวความรักก็ต้องตามมาเจอกับเราเราอาจจะเจอคนเดียวเราอาจจะไม่สามารถไปตามหาความรักได้แต่ให้เชื่อว่าถ้าเราตามหาไม่ได้งั้นก็ให้ความรักตามหาเราสิแล้วก็รักตัวเองมีความสุขกับตัวเองเข้าไว้นะคะจงเชื่อต่อไปอย่าหมดหวังแล้วเมื่อไหร่ที่เราไม่หมดหวังไม่หมดศรัทธานั่นก็คือ connection นะคะที่เรายังมีอยู่มันก็จะทำให้ connection ของเราเนี่ยไปควานหา connection ที่เหมือนกับเราเจอแล้วเมื่อถึงเวลาเนี่ยเราก็จะมีความสุขมันอาจจะนานหน่อยอะไรหน่อยนะคะแต่ก็ให้รู้ไว้ว่าเดี๋ยวถึงเวลาเราก็จะได้ในสิ่งที่เราปรารถนา บางคนเนี่ยต้องการความรักบางคนเนี่ยต้องการทำตามความฝันตัวเองอยากทำอาชีพตัวเองแต่ก็คนอื่นอาจจะไม่เห็นด้วยแต่ให้คุณขึ้นสองไม้เท้าอยากทำอะไรทำสิชีวิตคุณชีวิตเราเราต้องทำเองสุดท้ายไม่มีใครเห็นด้วยเจอปัญหาไม่มีใครมาแก้ให้คุณนะคุณนั่นแหละต้องเป็นคนแก้เองเพราะฉะนั้นให้เลือกในสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราทำอยากทำเป็นตัวของตัวเองไปเลยอ่ะดีที่สุดแล้วนะคะเพราะยังไงอ่ะถ้ามันผิดพลาดมันก็เกิดจากการผิดพลาดของเราเราทำมันมีความสุขมันเกิดเป็นความผิดพลาดเราก็จะแก้มันได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะคะ แต่หลักๆแอนเห็นว่า9ถ้วยเด่นใครไปขอพรเดี๋ยวคุณก็ได้เชื่อเหอะเดี๋ยวคุณก็ได้แต่คุณต้องเชื่อแบบนั้นนะคุณต้องเชื่อสิว่ามันต้องได้ อะไรก็เป็นไปได้อะไรก็เกิดขึ้นได้อย่าไป limit ความคิดอย่าไป limit ความเชื่อของคุณนะคะ ประมาณนี้นะกองที่3นะทำตามความฝันตัวเองนะคะแล้วก็รักตัวเองให้มากอย่าเพิ่งหมดหวังกับความรักนะคะเดี๋ยวคุณก็จะเจอกับความรักที่สวยสดงดงามความรักที่ดีความรักที่ เสมอศีลเนาะเสมอศีลกับคุณมีความคิดเหมือนคุณอยู่แล้วสบายใจอยู่แล้วมีความสุขนะคะ โอเคประมาณนี้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ